แม่นหยัง โอ้ยห่างประเทศละห้องกูน่ะ เคาะโพดเคาะโพแท้ ก่อนทางนอกมันตกออกแล้วนั่น ไม่หยัง
ทั้งเขาเขาสีทั้งฉีเขาทั้ง จะว่าข่อยคืองิ้วว่าแม่ ข่อยคือบักคักเนี่ย
คือ
ไม่ใช่นูแม่เขาให้แต่งให้เป็นงิ้วจังไหนจึงคือพาไม่งิ้วนี่แม่ หั่งพาหั่งอยู่ <laughs> เจ้าเคยเห็นบ่พาไม่งิ้วหั่งพาหั่งอยู่ ข่อยคือคัก ห้องเต้ได้นี่ ห้องเต้
ปอบเอ้ยไปได้อิหยังมาใส่ อันกลางออกไม่มันหยัง
ห้องเต้ ฮะ
อันกลางออกทางข้างคืออิหยังนั่น
เอามันเป็นอันนี้มันเป็น คันเปรียบเทียบก็คือท่านอ๋องแปด ท่านอ๋องแปด
โอ้
ท่านอ๋องแปดตัว
เก่ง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  นี่แหละก็ว่าคนรุ่นใหม่ไฟแรงแม่ก็อาศัยพายเพิงลูกอาศัยลูกอาศัยเต้า
เจ้านั่นซ้ำผู้ป่วยเดี๋ยวนี้อีหลีรอรับยาอย่างเดียวเลย
ก็ยอมรับอยู่
มืออื่น เล่นมื้อนี้มืออื่นจักสิเล่นหยัง ไม่ได้ แต่เขาเปลี่ยนมานี่เจ้าว่าจักไรเลยเอา มัน10กว่าไรเหรอเนี่ยเขาเปลี่ยนมานี่10กว่าไร10ไรก็ 20
เอา 10กว่าไร่จังไดก็เปลี่ยนมาตลอด
ก็แล้วมัน30เรื่องเลยตลกนี่เอาคันไม่ออกว่าไงจักจะเอาเรื่องไหนไปเล่นบัดนี้ เลือกเอาอันนี้เลยบัดนี้ เลือกเอาซุ้มนี้อย่างเดียว ออกว่าไงก็ได้ มิฉะนั้นเราต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆใหญ่คนได้เบียร์ อีหลี การเล่นการยังกระซังแม่ว่าเพิ่นสิคอนเสิร์ตอันเก่าเฮาต้องตลกเราต้องเปลี่ยน เพราะว่าเราแสดงอยู่กับที่เราไม่ได้เดินสาย คันเดินสายเรื่องเดียวแล้วเลย
อืม
แต่แสดงอยู่กับที่นี่คือคนซื้อบัตรเบิ่ง เอ้ยตลกเล่นแต่อันเก่าเอ้ยบ่เบิ่งดอก ผ่านช่วงตลกแล้วจังสิเขามา
เอานั่น
มิฉะนั้นเราต้อง เปลี่ยน
เออ
ให้มันแบบว่า สมค่าสมราคาท่านซื้อบัตรเข้ามาชม ถึงแม้ว่าเขาจะได้ค่าตัวหน่อยก็สร้างแพ้บ่ได้เครียด เราทำด้วยใจ อาชีพตลกบ่มีสิเป็นได้ง่ายๆครับ
เออ
อีหลีอาชีพตลกหนึ่งถ้าใจไม่รัก คุณก็ทำไม่ได้ เอาอีหลี
อีหยังทางเทิงคือมีเลข
285เป็นยศแหมยศ ท่านอ๋อง285มันเป็นยศของเขา
โอ้มาเคาะประตูตึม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 เนี่ยอยากเอามาอ้างวันต่อ
อยากให้บ่อยาก
อยากให้แม่เห็นวันต่อ
ไม่คือ คอยเป็นหัวหน้าตลกมาคอยอยากรู้ว่า
เออก็ว่า
สมาชิกตลกนี่พร้อมไป คือจังเจ้าคือจังโจกอาคือจังทุกคนพร้อมหรือยัง
เออ
เขาต้องไล่เบิ่งไล่เบิ่ง
แม่ภูมิใจเด้ซุมื้อนี้
จะว่าทิมว่าอย่างนี้
แม่ภูมิใจที่แม่มีแพรเป็นผู้นำทีมเป็นผู้พาแม่เฮ็ดแม่สร้างแม่ก็เฒ่าแล้วแม่ก็ไปตามอายุของแม่น่ะ
เจ้ามันเฒ่าอีหลีแม่บ่ว่ากับเฒ่าแล้วดอกเจ้ามันเฒ่าอีหลี
แม่นหยังทางคุณเป็นหยัง
ดีว่าจะว่า
ฮะ
ผู้ใหญ่มึงแต่งหนังทีละตลกอ่ะ
เฒ่าก็ทันได้เฒ่าแล้วแม่นบ่
มันเป็นอะไร
ยังสิเฒ่าไปอีกอยู่แม่นบ่
อันนี้เขาเอิ้นนางิ้ว ของเจ้าผ้าไม่งิ้วเจ้าเคยพาผ้าไม่งิ้วของผ้าหังอยู่ไหม
สิท่าเบิ่งเทื่อเดียวของบอสนุสิท่าเบิ่งทั้งเวทีเทื่อเดียวดอก เป็นจั่งใดความรู้สึกตั้งแต่ไลฟ์มาจนว่าฮอด33ไร่นี่ภูมิอกภูมิใจบ่
ก็ดี ภูมิใจคือว่าหนึ่ง ถ้าเป็นผู้คิดเรื่องตลกมากทุกคนก็เล่นได้เพราะว่าทุกคนมันมืออาชีพอยู่แล้ว ทุกคนมันเคยผ่านสนามมาอยู่แล้วนะ
คันคิดมาแล้วเล่นบ่ได้ก็สิหนักไปอีกเด้อเนาะอันนี้คิดหยังมาก็เล่นให้ได้หมด
แมน คือสมมติว่าเอาสมมติว่าเจ้าเป็นผู้คิดเรื่องนี้มา แล้วข่อยเล่นบ่ได้ ข่อยบ่เอาน้ำเจ้าข่อยเล่นบ่ได้เจ้าเครียดวะเครียด เออบ่ได้ดังใจกูแต่ว่าคือจังครู่สอนนักเรียนแหละ ให้ท่องกอไก่มันไปเอาขอไข่ขึ้นก่อน มันก็บ่ได้ดังใจมิฉะนั้นคือรู้สึกภูมิใจว่า เขาเป็นผู้หาเลี้ยงมาเออแม่เจ้าเป็นตัวนี้เด้อเจ้าเป็นจังซี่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 
แม่เคยปฏิเสธบ่บัดนี้
ก็บ่ปฏิเสธเจ้าซ้ำผู้ป่วยรอรับยามาไว้ เจ้าก็เล่นได้เล่นได้คือเล่นได้ในที่นี้คือว่า แม่นสิว่าบางไร่จะบ่ถือใจข่อยเพราะว่าข่อยว่างมาแบบนี้เจ้าแบบนี้เจ้าเล่นไปอีกมั้งก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัว
เออ
อยู่ด้วยแบบครอบครัวไม่มีอิจฉาชิงลางหักสวัสดหยังกัน แม่นว่าจะว่าบ่ วันนี้ ถ้าต้องเข้าใจว่า มันเป็นงานไลฟ์สดงานไลฟ์สดคือหนึ่งเวลาซ้อมไม่เยอะเวลาซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวบ่ได้ซ้อมซ้ำเว้าสู่กันฟัง เว้าสู่กันฟังในที่นี้ก็ว่าเว้าสู่กันฟังแล้วคุณไปหาคำพูดมาเอง แต่ว่าคุณต้องทีมไทยให้ทางอื่นออกพร้อม นั่นละ
บ่แม่นว่าเอาตัวรอดแต่เจ้าของติ
ไม่เอาตัวตลกมันต้องเป็นทีมเวิร์ก คันตายผู้เดียวก็ตายหมดคันรอดผู้เดียวก็รอดหมด ตลกเป็นสั้น
ติ
อีหลี
โอ้
เจ้าพระท่านถึงแก่นแท้ของตลกได้ไหม
หน้าจั่งใดจั่งมาเป็นหน้าจั่งใดซะมาคือไก่ตีถูกซ้อมแท้ห่านี่เอา
โอ้ยเนาะท่านอ๋องแปดด้วยนี่
ตอนนี้
ท่านอ๋องแปด
อ๋องนี่คืออิหยังอ๋องนี่
อ๋องคือเป็นหน้าของ ยังก็เขาเอิ้นยังก็ผู้ใหญ่สูงสุดนี่เขาเอิ้น
เว้าให้มันถูกเด้อ
อย่างหนอ
กูบ่รู้จักกูก็เว้านำบ่เป็นเดะ
ฮ่องเต้ฮ่องเต้ ของฮ่องเต้
ไทเฮานี่แม่นหยังบัดนี้
ไทเฮาคือแม่
โอ้ความรู้แน่นอีหลีเนาะ
เป่าวุ้นจินนี่คือทนายความ
เออต้องยอมรับความรู้นี่แน่นอีหลี
แอน
โอ้ซัมพอเลาได้อยู่ศาลตั่วเนาะบัดใดเนาะเลาเป็นทนายความติ
แล้วอยู่ศาล เป็นทนายความ เป่าวุ้นจินคือทนายความ
เออ เบิ่งพี่น้อง
ไม่อย่างอีกวะ จะมาทายเกือบ
เบิ่งดู
<laughs> เกือบท่านอ๋องแปดเนาะ
แล้วเบิ่งเทิงโปดเทิงนมออกพี่น้องเอ้ยโพดแล้วอยู่ดีสำบายหลายก็ได้ อยู่ดีกินแซ่บคักแน่
สวัสดีค่ะ หน้าบ้านนะค่ะ
หน้าบ้านมีหยังค่ะ
หน้าบ้านมีย่างหมูมีหมูมะนาวมีเยอะแยะ อยากไปกับไป
ปลาหมึกลวกไปแล้วกินแล้ว
ไปได้เนี่ยจะไปได้นี่
ไปไวหลายให้ได้คลิปพอ10นาทีก่อนแหน่
โอ้ยเมื่อยแล้วเนี่ย
สิมาเมื่อยอิหยัง
ท่านพ่อ10อยู่ที่เดี๋ยวนี้
คลิปนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่แม่ซะนี่
300แล้ว
สิลงมื้ออื่นนี่คลิปนี้
300 ได้คลิปนี่
เอาสิมา303ดากอิหยัง
ตกลงกันแล้วเด้ ตกลงกันแล้วนะครับ
ตกลงกันว่าจั่งใด
ถ้ามีกำนันแพรออกช่อง YouTube หรือช่องเพจไฝทองยองใยปลอดภัยและมงคลประหยัด ต้องมี300มาถึงมือ วิจารณ์ขอฟ้องสามารถฟ้องเจ้าได้ได้ไหมพรบคอมพิวเตอร์นี่ อีหลีขอสามารถฟ้องเจ้าได้ได้ต้อง
มันอยู่ในวรรคใดอันใดจั่งใด
พรบคอมพิวเตอร์ มาตรา38บรรทัด5วรรค3ว่าด้วยพรบคอมพิวเตอร์
<laughs>
ว่าได้เจ้าว่าได้แบบนี้ว่าได้ ว่าได้ ย่างตรงกับว่าได้ต้องย่างเอียงเอา
เป็นหยังคืออ๋อโอ้
อันนี้มันดีกว่า
ขึ้นไปแล้วก็จักสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าหั้งไปได้หั้งรอดหั้งจบอยู่ค่ะแต่ละไร่นี่
มื้อนี้คันว่าได้ตั้งใจมีวินมื้อนี้มีวินเพราะว่าเรื่องนี้ คิดมาตั้งแต่ปีกายนี่ เรื่องนี้ ไม่ใจวินอย่างเดียว
บ่ว่าแต่สิแด้บ่ว่าแต่สิไฟแล้วว่า
บ่ว่าจะสีแดงสีไฟวินอย่างเดียวนี่คันว่าได้ตั้งใจต้องให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดส่งเป็นของขวัญปีใหม่ ของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ส่งเป็นของขวัญให้พี่น้องต้องให้มัน perfect ที่สุด ตลกสุดนี่
<laughs>
หลังจากปีใหม่ไปกับพ่อว่ากัน
เห็นแต่หน้าก็ได้หัวแล้วล่ะค่ะ
อีหลี ให้มัน perfect ที่สุด เฮ้ยเมื่อย จะไปได้นี่
เมื่อยอยู่ติเดี๋ยวนี้
จะไปใส่สุด
เอาไปก็ไปบ่ฮอด10ก็บ่เป็นหยังดอกขอบใจหลายๆเด้
จ้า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 ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ จ้าขอให้ เอา ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปอวยพรให้กำนันแพ ให้กำนันแพเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม พาแม่พาน้องพานุ่งทีมงานตลกนี่ เจริญไปทางหน้าก้าวไปทางหน้าให้มีหัวคิดที่สร้างสรรค์คิดอิหยังออกมาก็ให้ ปลอดโปร่งให้เป็นนักประพันธ์กลอนลำ เป็นครูบาอาจารย์ไปในอนาคตพู้นละเพราะว่าผู้เฒ่าก็อาศัย
จ้า
เด็กน้อยรุ่นใหม่ไฟแรงผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ตามยุคตามสมัย
จ้า
แม่นี่ก็คือเฒ่าแล้วก็อาศัยลูกอาศัยเต้าบ่ว่าแต่สิเป็นชีวิตวงการบันเทิงชีวิตครอบครัวทางบ้านเฮาคือกันผู้เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นก็ฝากผีฝากไข้
จ้า
ไว้นำลูกนำหลานเอา
จ้า
โชคดีโชคดีรวยๆรวยๆจ้า
ขอพ่อนั้นจงกลับขึ้นไป สมดังปรารถนาเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในปีใหม่นี้นะครับว่าจะเป็นแม่ไฟแม่แด้ผู้อาวุโสต่างๆหัวหน้าทั้งสามหรือเป็นแฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามช่องไฝทอง Channel หรือช่องนุแพร Channel ติดตามกันนั้นแพรและก็แม่ไฝทองนะครับขอให้มีสุขีสุขขังพลังนะครับอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขความเจริญ นะครับความสุขใหญ่ได้ความไข่ยามีนะครับร่ำรวยเงินทองหมานๆสู่ผู้สู่คนครับ
ไป
โอ้ยเมีย ว่าจะมีเมียได้ไหม
ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ คลิปนี้สุดท้ายแล้วก็ยายไฝก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้อง กำนันแพนี่เลาสิเป็นคนที่หัวคิดสร้างสรรค์นะคะ ซุมื้อนี้แม่ไฝก็อาศัยเลานั่นล่ะ แม่ไฝเล่นมาโดนเล่นมาหลายหลายมันก็คือว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง มันก็สวยไปนำ สุดไปนำ แต่ว่าก็ยังมีแรงกำลังใจจากพี่น้อง FC แฟนเพลงแฟนคลับ จากลูกจากหลานผู้เขาอยู่นำนี่ล่ะ แต่ละคนก็ฮักกันแพงกัน บ่ว่าสิหน้าที่ใดอาชีพใดนะครับ บ่ว่าสิเป็นตลกหมอลำนะคะ เฮาอยู่นำกันแบบครอบครัว สำหรับหมอลำเสียงวิหคนะคะ ไลฟ์สดมานี่ก็ 33 ไลฟ์แล้วค่ะพี่น้อง ไลฟ์ที่ 33 ปีใหม่พอดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยายไฝขออวยพรให้พี่น้อง FC ช่อง YouTube ไฝทอง Channel FC ไฝทองแฟนเพจทุกๆคนนะคะ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขสมหวังดังใจปรารถนา คิดเงินก็ให้เงินไหลมากอง คิดทองก็ขอให้ทองมากองโจโก้อยู่ตรงหน้า ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเข้ามากำมากายนะคะ โชคดีปีใหม่ สวัสดีจ้า